ชีวิตที่วนทุกข์วนสุขนะครับ เราจะอยู่เหนือชีวิตที่ขึ้นลงได้อย่างไร เราจะอยู่เหนือโลกได้อย่างไรนะครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนนะครับ การที่เราจะอยู่เหนือชีวิตที่ขึ้นลงได้ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรในชีวิตนั้น วันนี้เราแบ่งปันกัน 3 แนวทางนะครับ แนวทางที่1นะครับ ถ้าเรามีความเท่าทันเข้าใจว่า เรื่องราวต่างๆทั้งหมดทั้งปวงในโลกนี้มันมีขึ้นมีลงนะครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เมื่อเราได้ลาภหรือได้ทรัพย์ หรือได้ชื่อเสียงเงินทอง นะครับ มันก็จะมาพร้อมกับการเสียทรัพย์หรือทรัพย์สินเงินทองที่มันลดลงไป นะครับ นั่นข้อที่1 ส่วนที่ได้ทรัพย์ และข้อที่2 ส่วนที่เสียทรัพย์นะครับ ถัดไปนะครับ ส่วนที่เราได้ตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ หรือได้อำนาจมานะครับ เมื่อมีได้มันก็ต้องมีเสียตำแหน่ง นะครับ ถ้าทำผิดคิดไม่ชอบมันก็สูญเสียด้วยการโดน ปรับโทษนะครับ หรือในที่สุดต้องเกษียณอายุไปนะครับ เช่นเดียวกันครับ ในส่วนที่3นะครับ มันมีทั้งคนที่ชื่นชมและคนตำหนิ อันนี้หนีไม่พ้นนะครับ แม้แต่พระพุทธองค์ก็ต้องประสบกับเรื่องเหล่านี้ และสุดท้ายภาพรวมครับ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของธรรมดาแล้ว เราเห็นว่ามันเป็นของชั่วคราวแล้ว นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ มันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดถือมั่นอะไร ไม่จำเป็นจะต้องไปคาดหวังอะไรว่ามันจะต้องเหมือนเดิม มันจะต้องคงที่ เมื่อใจเราเห็นจริงเห็นแจ้งอย่างนี้แล้ว มันจึงเกิดการปล่อยวางผ่อนคลาย ทำหน้าที่อย่างรู้คุณค่านะครับ ด้วยจิตใจที่สงบผ่องใสครับ